สวัสดีครับ My Lifestyle นะครับ วันนี้นะครับเราจะวันนี้นะเราจะมาแชร์ประสบการณ์สัมภาษณ์กับ US sponsor นะครับ ก็คือ ก็คือผมนะครับจะไปทำงานเอ่อจะไป work and travel ที่อเมริกานะครับ ก็คือได้สมัครกับ เอเจนซี่ acadex นะครับ ก็คือตอนนี้ได้เลือกงานเรียบร้อยแล้ว เลือกเมืองเรียบร้อยแล้ว ก็คือเมือง Seward รัฐ Alaska นะครับ ก็คือเอ่อเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยที่ผ่านมาก็คือได้สัมภาษณ์กับ US sponsor เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจะมาแชร์ประสบการณ์ที่เลวร้าย ก็คือ <laughs> มีนัดกับสัมภาษณ์กับ US sponsor นะครับ ตอนตีหนึ่งครึ่ง แต่ตื่นตีสองชื่อเอ่อฟังไม่ผิดตื่นตีสอง ก็คือตื่นขึ้นมาก็คือรนมากก็คือใช่ว่าแบบเฮ้ยเราดูเวลาผิดหรือว่าอะไรนะ ก็คือรู้แล้วว่าตีหนึ่งครึ่งแต่ไม่ตื่น จริงๆ ไม่ตื่นอาจจะดูขาดความรับผิดชอบนะ แต่เราพยายามแล้วก็คือ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้สามรอบ ตีหนึ่งตีหนึ่งสิบตีหนึ่งยี่สิบไม่ตื่นเลย ตั้งทั้งสั่น ตั้งทั้งปลุก ไม่ตื่นไม่รู้สึกอะไรเลย ก็คือพอตื่นมาปุ๊บ อ้าว US sponsor ส่งข้อความส่วนตัวมาบอกว่า สัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ หมายถึงการสัมภาษณ์เนี่ยมันจะเป็นสัมภาษณ์แบบกลุ่มทีเดียวพร้อมกันเลย ก็คือเขาบอกว่าสัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คืออ้าวเราพลาดเราไม่ได้เข้าร่วม ก็คือ จบเลยก็คือ โอ้โฮ พอนั้นก็คือแบบ อื้อฮือ อุตส่าห์รีบใส่ รีบใส่ชุดนักศึกษาอย่างไวอะ รีบกดเข้า ของขอของผมจะเป็นสัมภาษณ์ผ่าน Meet ก็เลยกดเข้าไปขออยู่ประมาณ สี่ห้ารอบ เขาไม่ตอบรับเพราะว่าเขาส่งข้อความมาแล้วแหละว่ามันสัมภาษณ์จบไปเรียบร้อยแล้ว คือคุณไม่ได้เข้าร่วม แต่ก็พยายามเผื่อเผื่อจะฟลุกเผื่อเขาจะอันนั้นแหละ เผื่อจะได้เข้ามั่ง สุดท้ายก็ไม่ได้เข้า พอจะนอนแล้วปุ๊บ เขาจะเขาก็ส่งข้อความมาว่าจะมีเวลา สิบห้า นาที สัมภาษณ์คุณ ถ้าคุณมีเวลาแจ้งฉันมาเลย ก็คือตอนนั้น โอ้โฮ ตารนแล้วรนแล้วรนแล้วไม่รู้จะทำยังไงก็บอกว่า I'm ready พิมพ์ไปเลย I'm ready สรุปเขา call มาทั้งๆที่เราอะถอดชุดเรียบร้อยแล้ว ถอดชุดนักศึกษาออกเรียบร้อยแล้ว ก็คือแบบยังไม่รับสายก็วางไว้ตรงนั้นก่อนรีบแต่งชุดนักศึกษา แล้วเขาก็วางสายไป <laughs> เขาอุตส่าห์โทรมาแล้ว แล้วเขาก็วางสายไปอีก แล้วเราก็ผิดนัดสัมภาษณ์อีก โอ้โฮ สองกระทงเลย ก็คิดแบบ โอ้ ตอนนั้นก็คือรนแล้ว รนแล้วตอนนั้นก็คือแบบ อืม เขาจะเอากูไหมวะ ผิดนัดก็ผิดนัด สายก็สาย แถมโทรมาก็ไม่รับอีก พอเขาโทรมารอบที่สองปุ๊บ อะ เสื้อผ้ากระดุมอะไรยังไม่ติดตรงเนี้ย เอ่อ ไอ้ตรงเนี้ยใส่เรียบร้อยแล้ว แต่เหลือกระดุมตรงนี้ยังไม่ติด ก็คือ อะ โทรมา รนเลยตอนนั้นสติสตังค์ไม่อยู่แล้ว ไอ้ที่ซ้อมๆมาก่อนหน้านั้น ไม่เหลือเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ <coughs> เอามาถึงเอ่อมาถึง มาถึงคำถามที่ได้นะครับ ก็คือ ไม่มีการแนะนำตัวเลยเขาถามมาปุ๊บเขาถามยิงเลย เขาก็เออเขาบอกว่า เอ้ย ตอนแรกพอโทรมาปุ๊บ เออ เราก็ขอโทษเขาว่า เออ ที่ที่สายที่อะไรอย่างเงี้ย ที่ผิดนัดอะไรเงี้ย ก็ขอโทษแบบขอโทษแบบเป็นจริงเป็นจังเลย เขาบอกว่า don't worry นะ ก็ไม่รู้ว่า don't worry จริงหรือเปล่าว่าเขาจะรู้สึกอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ภายนอกเขาอาจจะ don't worry แต่ภายในเขาจะแบบอืมมึงสายนะ มึงสาย มึงผิดนัดนะ คือก็คือคนอเมริกาเขาเคร่งเรื่องเวลาเนาะ แล้วเราแบบไปผิดนัดน่ะ อาจจะโดนตัดรูปก็ได้ ก็เลยตอนนั้นก็คือรนไม่มีสติแล้ว ไม่มีสติเลย รนสัมภาษณ์ไปแบบรนๆถึงต่อให้เขาจะพูดว่า don't worry ก็ worry ไปแล้วอะเอามาพูดถึงเรื่องคำถามก็คือทำไมถึงเลือกเมืองนี้ อันนี้จำคำถามไม่ได้ภาษาอังกฤษเพราะว่าแบบ blank ไปแล้ว ไม่รู้สึกรู้สาอะไรแล้ว ก็คือพอจะจับใจความได้ว่าประมาณนี้ทำไมถึงเลือกเมืองนี้ อันนี้ก็แบบรนแล้ว สมองอะไรแบบเบลอไปหมดแล้วแบบคิดอะไรไม่ถูกแล้วก็บอกไปว่า I I like a nature and a salmon I want to fishing salmon ประมาณเนี้ย อยากไปตกปลาแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยก็คือพูดกลับไปกลับมา ก็พอได้อยู่ และคำถามที่สองก็คือเคยเข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนนี้ไหมคำตอบก็คือ เราตอบไปว่าไม่แค่นั้นเลย <laughs> ไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็คือแบบคำศัพท์ในหัวยิ่งน้อยอยู่แล้วก็ยิ่งแบบ ตกใจรนอีกก็ยิ่งหายไปไม่เหลือเลยคำถามที่สามเขาบอกว่ารู้อะไรเกี่ยวกับตำแหน่งงานนี้ไหมก็คือ ที่สมัครไปก็คือเป็น crew member ก็คือ เป็นผู้ช่วยเขานั่นแหละเป็นลูกเรือเขา ก็เลยตอบไปว่า เอ้ยเออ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 ประมาณนี้เลยแบบตอบคือแบบเออเออ help help chef and do everything ดูประมาณเนี้ยแต่แบบกว่าจะได้ตอบแต่ละคำตอบสั้นแค่เนี้ยแต่ใช้เวลาการตอบอยู่ประมาณนาทีหนึ่งที่เหลือก็คือ เออเออเอออยู่อย่างเงี้ย <laughs> คือมันเอ๋อไปเลยอะเออแล้วทีนี้เขาก็อธิบายเออต้องแบบต้องช่วยงานที่เขาให้ช่วยอะไรเงี้ย พื้นฐาน basic เกี่ยวกับครัวอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยเขาก็อธิบายเพิ่มเติมมาอย่างเงี้ยแล้วก็อ่ะให้อธิบายเกี่ยวกับงานแล้วก็ถามว่ามีคำถามอะไรไหมแล้วก็ถามไปว่าเอ่อระยะทางจากบ้านไปที่ทำงานเท่าไหร่แล้วก็จากที่ airport เนี่ยไปที่ทำงานอะที่พักอะเออที่พักเท่าไหร่เขาบอกโอ้ good great questions เออมัน great ยังไงอะมันก็แค่ถามทั่วๆไป เออแล้วก็อีกคำถามนั้นก็คืออ้าวลืมอีกแล้ว ขนาดภาษาไทยยังลืมอะภาษาอังกฤษมันจะเหลือเหรอเออะไรนะอ่ะก็คือถามว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเอ่อเป็นชาติไหนเป็นสันเป็นชาติอะไรอะไรเงี้ยสำเนียงฟังยากไหมอย่างเงี้ยเขาก็ตอบประมาณว่าลูกค้าเป็น around the world เลยนะรอบโลกเลยที่มาก็บอกโอ้ประมาณนี้นี่แหละเขาบอกประมาณรอบโลกแหละที่เหลือฟังแบบไม่รู้เรื่องแล้วทีนี้ก็เลยตอบว่าโอ้โอเค I can do it I can do everything ตอบไปแบบนี้เลย อะไรอีกล่ะ ไม่มีแล้วแต่รอดูกันว่าผลจะเป็นยังไง ตอนนี้กำลังรอผลอยู่นะครับ รอผลว่าจะเป็นยังไง แล้วเรามาดูกันว่าไอคนที่ผิดนัด ไอคนที่ไม่รับสายเขา มันจะเป็นยังไง มันจะผ่านไหม แล้วก็ตอบกึกกึกกักกักลน ตอบแบบลนมาก ดูที่ว่ามันจะเป็นยังไงว่าเขาจะให้ผ่านไหม อาจจะตกหรือเปล่า ก็สำหรับใครที่จะสัมภาษณ์ก็เตรียมตัวดีๆ ตั้งนาฬิกาปลุกก็ยังไงดีล่ะ เออ บางคนก็นอนเป็นตายจริงๆ อันนี้ก็เหมือน อันนี้ก็นอนเป็นตายจริงๆ เพิ่มเสียงนาฬิกาปลุกให้สุดไปเลย แล้วก็ตั้งบ่อยๆ ตั้งถี่ๆทุกนาทีเลย และการสำหรับคนที่เป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็คิดว่าแบบคิดว่าตัวเองจะตื่นด้วยซ้ำ เพราะว่าตั้งตั้งสามครั้งอะ เดี๋ยวรออันนั้นก็แล้วกัน เดี๋ยวรอผลแล้วกัน กับการสัมภาษณ์ US sponsor